บทวิเคราะห์ดีลล่มของอโมริมกับเซเมนโยแมนยูไนเต็ดพลาดเพชรเม็ดงามจริงหรือ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของรูเบน อโมริม เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าผิดหวัง มีเพียงกองหน้าคนใหม่อย่างไบรอัน เอ็มเท่านั้นที่สามารถทำประตูได้ใน4นัดแรกทำให้แฟนบอลเกิดคำถามถึงประสิทธิภาพของทีม และแนวทางการเสริมทัพ และล่าสุดมีรายงานจากเดอะมิลเลอร์และสื่อชั้นนำอื่นๆ ที่เผยเบื้องหลังอันน่าตกใจของตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาว่าแมนยูไนเต็ดได้พลาดการคว้าตัวอองตวน เซเมนโยกองหน้าตัวเก่งจากบอร์นมัธมาเสริมทัพ แม้จะมีการเจรจาลับแบบตัวต่อตัวกับนักเตะ แล้วก็ตามการทุ่มทุนที่ยังไม่เห็นผลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อโมริมได้นำเข้ากองหน้าระดับแนวหน้าถึง 3 คน ได้แก่มาเตอุซา คุนยา ไบรอัน เอ็มและเบนจามิน เซสโก ซึ่งเป็นดีลที่ใช้เม็ดเงินมหาศาลรวมกันกว่า 200 ล้านปอนด์ระบุว่า คุนยามีค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ เอ็ม 71 ล้านปอนด์และเซสโก 73.7 ล้านปอนด์แต่การลงทุนครั้งใหญ่กลับยังไม่สามารถแก้ปัญหาการทำประตูของทีมได้อย่างที่คาดหวัง มีเพียงเอ็มคนเดียวที่เปิดตัวได้ดี ในขณะที่คุนยาและเซสโก ซึ่งเป็นตัวความหวังยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวและทำผลงานให้คุ้มค่ากับค่าตัวดีลล่มที่คาดไม่ถึงรายงานจากเดอะมิลเลอร์และเดลี่เอ็กเพรสเปิดเผยว่าก่อนการเปิดตลาดซัมเมอร์ รูเบน อโมริม ได้แอบนัดพบกับเซเมนโยเพื่อร่วมรับประทานอาหารค่ำในกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นแนวทางที่ผู้จัดการทีมใช้ในการประเมินทัศนคติและความมุ่งมั่นของนักเตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังฤดูกาลที่ผ่านมาที่เซเมนโยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบอร์นมัธโดยการยิง 11 ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งนับเป็นจำนวนประตูที่มากกว่ากองหน้าตัวหลักหลายคนของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลก่อนหน้าแหล่งข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอสูงถึง 55 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวกองหน้าทีมชาติกาหน้าวัย 25 ปีรายนี้มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามการเจรจาดังกล่าวต้องจบลงด้วยความผิดหวัง เมื่อเซเมนโยตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับต้นสังกัดเดิมอย่างบอร์นมัธไปจนถึงปี 2030 เหตุผลเบื้องหลังการปฏิเสธเหตุผลสำคัญที่ทำให้เซเมนโยเลือกที่จะอยู่กับบอร์นมัธต่อไปมีรายงานว่ามาจากปัจจัยด้านค่าเหนื่อย สื่ออย่างกิฟมีสปอร์ตอ้างว่านักเตะได้รับทราบข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยให้เขาเพียง 70% ของสิ่งที่พวกเขามอบให้กับคุนยาและเอมเบอร์โม ซึ่งทำให้เซเมนโยรู้สึกว่าสโมสรไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาในฐานะตัวเลือกแรกอย่างที่ควรจะเป็น และเมื่อพิจารณาจากผลงานที่โดดเด่นของเขาแล้ว การเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบอร์นมัธซึ่งได้รับความไว้วางใจและได้ค่าเหนื่อยที่เหมาะสม จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเขาในระยะยาวบทสรุปแมนยูไนเต็ดพลาดโอกาสสำคัญ การพลาดตัวเซเมนโยถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญสำหรับแมนยูไนเต็ดที่แม้จะมีความพยายามในการเจรจาอย่างลับๆและเสนอค่าตัวที่สูง แต่กลับตกม้าตายในเรื่องของข้อเสนอส่วนตัวให้กับนักเตะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในกระบวนการเจรจาที่ยังไม่สอดคล้องกันดีเท่าที่ควรการที่เซเมนโย สามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับบอร์นมัธยิงไปแล้ว 24 ประตูจาก 93 นัด รวมถึงการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีก แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองแล้วในลีกสูงสุดของอังกฤษ การพลาดการคว้าตัวนักเตะที่คุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกและมีผลงานที่ชัดเจนอย่างเขาไป จึงอาจเป็นความผิดพลาดที่รูเบน อโมริม และสโมสรต้องเสียใจในภายหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกองหน้าคนใหม่ที่เข้ามายังคงไม่สามารถทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่วางไว้